ก็เขียนให้เลยผู้เฒ่าน่ะแม่น
เขียนให้พร้อม ป๊าดที่ตัว
มีการวงกลมให้เฮาพร้อม
วงกลมให้พร้อม
แม่น
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางของคนท้องมาฝากนะครับผมล่าสุดคนท้องเสี่ยง02นะครับฝันดี2คืนติดฝันว่ามีคนมาบอกนะครับบอกเป็นตัวคักบอกคักเพิ่นเขียนให้พร้อมนะครับบอกแค่2ตัวชุดเดียว จนว่าเพิ่นว่าบ่ต้องจับอีกดอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมเพิ่นได้ตัวใดมาฝาก FC เดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมนำกันนะครับก่อนที่จะรับชมแนวทาง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้มีดวงสมพงษ์ขอให้ ถูกหวยกับคนท้องนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคนท้องแล้วก็แอดใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อ่ะเบาลายลาย วันมือได้ล่ะ น่าจะวันที่คนท้องจับ 0220 FC ไลน์มาบอกว่าได้โชว์กับคนท้อง 20บ่ฮู้ว่าได้20 บาทหรือว่าได้20เด้อ ว่าเพิ่นฝากมาให้200ฝากมาให้คนท้อง เอา อันนี้ให้ก่อน ให้แอดใหม่มอบให้คนท้อง200 บาทนะครับผมเอากับโมทนากับ
มันได้ลูก
คุณแม่ที่ฝากมานะครับคุณแม่หรือคุณพี่นะครับผมเนาะ ก็ขอให้ได้โชคกับคนท้องนะครับทำบุญกับคนท้องโอ้ได้2เด้งเด้อ คนท้องมันก็ได้เอาไปซื้อเนี่ยอย่างเนี่ยกินลงไปลูกเพิ่นก็ได้โอ้ ได้2ต่อนะครับผม เอาสำหรับความฝันนะครับ ไปมาลุ้นนำกันนะครับผม เอาได้ยินว่าฝันที่ว่าเสียงขึ้นแหลกฝันว่าจังใดก็ว่าให้ฟังนะ
เอา02ไปเสี่ยง ฝันเห็นช้าง ช้างตัวบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย คืนที่สองอีกก็เอา02ไปเสี่ยง
ขึ้น
ก็เลยถามแฟนว่าเธอมักตัวใด มัก58
ได้ฝันอ่ะ
แม่น มันมีผู้เฒ่าผู้ชาย ผู้เฒ่า เพิ่นใส่ชุดขาวมาเพิ่นบอกว่า58มันบ่ออกเด้อ มันจะออกอัน69
คือว่าจังซั่นเนาะว่าทีนี้
96 อะนะ
ผู้เฒ่ามาบอกว่าทีคือในฝันน่ะถามกันกับแฟน
แม่น แม่น
ว่าเจ้ามักตัวใดแฟนก็เลยว่ามัก5885
จ้ะ
ผู้เฒ่ามันจักมาแต่ไสบัดทีนี้
จังมาแต่ไส
มันบ่ออกดอกว่าที
มันบ่ออกดอก
เฮ้อบัดทีนี้ มันสิออก96
แม่มันสิออก96เพิ่นก็เขียนให้เลยผู้เฒ่าน่ะแม่น
เขียนให้พร้อม ป๊าดที่ตัว
มีการวงกลมให้เฮาพร้อม
วงกลมให้พร้อม
แม่น
ไม่วงกลมมันจะบ่เป็นศูนย์บ่แอดใหม่ ฮะ
มันบ่ออกดอก 58ว่าซั่น
มันสิบ่เป็น มันสิบ่เป็น
เอาน้ำไม่ให้ลาด้วยนี่เงาดึงดึง
ฮะแอดใหม่มันสิบ่เป็น096บ่ งวดก่อนแอดกาก็ว่าบ่แม่น5225ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ว่าจังซี่บ่ หรือ50เออ50 FC คอมเมนต์เข้ามาแล้วบอกแอดกาพูดจริง5005ให้ฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ออกอีหลีแอดกาเป็นคนเว้าลืมมาทีนี้ บ่ได้จักบาท คืนแรกเสี่ยงแล้วฝันเห็นช้างใหญ่ ก็เลยเสี่ยงอีกคืนหนึ่ง อ๋อ
โอ้เก็บตีนก้าโอ้
ฝันเห็น
โอ้
ฝันได้คุยกับแฟนนะครับฝันว่าได้คุยกับแฟนบอกว่าเจ้ามักตัวใดข่อยมัก5885 ผู้เฒ่ายางมา
ล้างออกบ่นอ ดึกกาเร็ว
บอกว่ามันบ่ออกดอกมันสิไปออก96เอา FC ท่านใดมักชอบกับพิจารณาได้หรือว่าผู้ใดอดใจบ่ได้ก็จัดมือแลง จัดเย็นนี้ได้เลยนะครับผมเย็นนี้ก็จะมีตำลาวสาวน้อยก็ว่ากันไปเด้อครับเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางมักกะจัดคลัดกะพานนะครับผม
คุณวงกลมมันสิ
แม่น
อ่ะแอดวงกลมให้เราใหญ่พอ
วงกลมให้พร้อม
<laughs> ใช่ล่ะ
คัน FC เสี่ยวศูนย์ใส่ก็ได้แต่ผมเสี่ยวแปดใส่ เพราะว่า เมื่อคืนนี่
เอาไป
เมื่อคืนสิเว้าให้ฝันให้ฟังเด้อจักหน่อยเด้อ
ไม่ต้อง อ่ะ
ฟังก่อนไล่หมดแล้วโตนั่นนะ
ลากออกบ่ล่ะ
ล้างบ่ออกเด้อปากกาเมจิกนะ
อืม
ปากกานี่ล้างออกยากเด้
เอาเขียน ตัวไหนล่ะ โอ้ถูกเออเขียนแล้วเขียนแล้วเออ
เขียนถูกเขียนถูกเขียนถูก
เออ
เออถูกตัวนั้นละพ่อปิดฝาปิดฝาขอเอาดึงดึดไปเล่นไป
อ๋อ ไอ้ปั้นนี่ล่ะเออเป่าดูบ่นี่เป่าดู
มันสิล้างออกบ่
อืม อ๋อ
เนาะ บัดที่นี่เอาโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งในบัดนี้
เอาแอด
นะ มีลิ้นยับออกในแล้วบางบางมีลิ้นบาง
มาให้แม่มา
ให้แม่เป่า
อยากเป็นยัง
อันนี้คือคนท้องนะครับคนท้องฝัน
ใช่
นะครับ คือ02นี่คนท้องจับนะครับงวดก่อนนี้จับได้5005งวดนี้จับได้0220แล้วก็ล่าสุดมีผู้เฒ่ามาเขียนให้วงกลมให้พร้อมนะครับบอกบ่พอวงกลมให้พร้อม
เป่านะ
นะครับ
เอาดึงดึง
เมื่อคืนนี้ก็
ดึงดึงหายาละดึงดึงเด้อ
โอ้ยสิจัดอยู่ดอกสิซื้ออยู่ดอก เมื่อคืนนี่เอาตัวเลขลงได้ไหม เมื่อคืนฝันว่าได้ไปหาลุงทนนี่ไปขอเลขนะเพิ่นเด้ ผู้ใดสิเบิ่งคลิปนี้สิฮู้จักอยู่ ผู้พุ่นหัวงอกๆหัวขาวๆหั่นน่ะ ไปเฮียนเพิ่นเฮียนเพิ่นเก่าเก่าไปจุดขอเลขอยู่ต่างล่าง มีลุงท่านนี้แล้วก็มีผีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างเพิ่น ก็เลยไปจุดธูปเสี่ยงทาย
แม่บ้าน
ออกเลขออกมาคือ68เลขออกมา68บาดนี้มีคนฮ้องมาบอกว่าตัวที่3เป็นเลข9เด้อเพิ่นว่า นะ แต่ตัวที่3บ่เห็นเด้เห็นแค่68บ่มี ได้ยินแต่เสียงว่าคนฮ้องมาว่าตัวที่3เป็นเลข9อะล่ะมื้อนี้ก็เลยว่าสิซื้อเอา8ใส่ เป็น869
เดี๋ยวน้ำยายแบบน้ำยายเร็ว
8 869เนี่ย
น้ำยายหามยุ่งยายมีบ่
รัฐบาลไทยของ หนารุ่นดูเด้6996เป็นตะรุ่นหมดหลายอาการุ่นได้อย่างเดียวละ มีแต่รุ่นหลายอากาลุ้นหมดทุกตัวลุ้นหมดทุกสำนัก แต่สิซื้อบ่ก็อีกอย่างหนึ่ง คันฝันเกี่ยวก็สิซื้ออยู่ แต่บ่แน่เด้อเพิ่นให้โชคเนาะ แต่สิว่าบ่ถือแต่เสาหัวแล้วแอดการ์ก็สิเป็นเสาหัวตั้งเกอเดออยู่นี่แหล้ว ฮะ ถือหมดประเทศไทยบ่ถือแต่เสาหัวแอดการ์แล้วคนหนึ่งอะ
เออเอามาเอามา
แต่สิซื้ออยู่ดอกได้ยินว่ามีลิ้นดึงเลขให้บ่มื้อเช้า
จ้า
02เลยว่าติโอ้ยเรียบร้อย
จ้า 102
แอดไม่ซื้อแล้วเอาสายหอบมาแล้วสายหอบ
อ่าโอ้
โอ ยเบิ่งสายหอ้บเด้อครับพุ่นน่ะ หอบผ้าห่มมา พุ่นน่ะ หอบผ้าห่มมาแล้วก็นอน
นอนลงนอนลง ผ้าห่มเน่า
เอาแนวทางกะมาปานนี้เนาะผู้ใดอยากเอาไปจัดหยังก็จัดก่อนได้ก่อนที่ถึงรัฐบาลไทย
จ้า จ้า
วันนี้อาจสิได้มื้อแลงนี้ได้6996เนาะ มักกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
อ๋อ
เอาวันนี้ก็ขอบคุณแอดไมค์แล้วก็คนทองนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับ มาแบ่งปันแนวทางนะครับผมขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม FC ท่านใดมากะ จัดจวดจาดฟาดบึมรถจะงวดแล้ว2งวดเลยเนาะ
มันของ สองงวดจ้า
2 งวดแล้วนะครับผม2งวดแล้ว
อ๋อเสี่ยวยาดม
งวดนี้เป็นงวดที่3 โอ้เอาเงินให้บ่เอายาดม
อืม เอายาดม
โอ้ย เดเงินกับยาดมให้เพิ่นเลือกเอายาดม เพิ่น
อืม
ว่าจะไปล้างมือเพิ่นเด้อนะ นะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับ2งวดแล้วนะครับผมงวดนี้งวดที่3นะครับเด้อผู้ใดมักก็จัดเอานะครับผมเดี๋ยวสิว่างวดที่3แอดกาคือบ่บอกแน่นะครับผมเอาบอกแล้วลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วทั้งต่องวดแล้วก็ ล่าสุดนะครับผมวันนี้ก็วันที่6นะครับอีกหลายมือนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะย้ำให้ ว่ามีตัวไหนเพิ่มเติมไหมฟันดีบ่นะครับจิเน้นตัวใดเดี๋ยวเราลุ้นเรารับชมนำกันในคลิปนะครับ รับชมแล้วก็ กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ